อยู่ผม RACEY นะผมแล้วก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่เจาะลึกทุกตำแหน่งนะครับผมก็เป็นช่วงที่ผมเริ่มทำคลิปในการเจาะลึกหลายๆตำแหน่งนะครับผมก็คือ4ตำแหน่งเลยนะครับที่คนส่วนใหญ่เขาก็จะเอามาเล่นกันในห้องซ้อมหรือว่าแข่งขันกันนะผมจะมี4ตำแหน่งก็คือตำแหน่ง snipe ระเบิด Charger แล้วก็ support นะครับผมและหัวข้อในวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อของระเบิดนะครับผมไม่รู้ว่าใครรอกันบ้างนะครับผมระเบิดนี่เป็นตำแหน่งที่เอาตรงว่าเล่นยากรองลงมาจาก snipe เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวระเบิดเนี่ยได้ถือ M79 เนี่ยมันจะเล่นยากมากกว่า snipe เลยด้วยซ้ำนะครับผมถ้าเกิดว่าอยู่ใน fight กันแบบ fight นัวกันจริงๆนะครับ
ใครที่ประสบปัญหากับการหาร้านเติมเกมไม่ได้เนี่ย งั้นผมขอแนะนำร้าน ThepHub ที่ตอนนี้เนี่ยมีระบบโค้ดส่วนลด RACEY ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้โค้ดมีจำกัดนะครับ รีบเข้าไปกดใส่แล้วก็รับส่วนลดแบบนี้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่กรอกโค้ด RACEY ไปก็จะได้ราคาประมาณนี้เลยนะครับ เงื่อนไขตามบริษัทกำหนดนะครับผม โค้ดมีจำนวนจำกัดนะครับผม รีบมากดกันเยอะๆเด้อ
งั้นเราจะมาเข้าหัวข้อแรกแบบรวดเร็วกันเลยนะครับผมตำแหน่งระเบิดเนี่ยต้องเล่นคนเดียวให้เก่งนะครับการเล่นคนเดียวในที่นี้ของผมนั้นก็คือไม่ใช่ว่าหลุดเดี่ยวโรนัลโดเข้าไปในวง fight นะครับผมการเล่นคนเดียวนี้ก็คือแบบเหมือนแบบการแยกในอยู่ในพื้นที่ที่แบบครอบคลุมนะผมไม่ได้แบบไปหลุดเดี่ยวอยู่ในครอบคลุมที่มันแบบว่าอยู่ในพื้นที่ที่เพื่อนเราสามารถช่วยได้ แล้วก็เพื่อนเราสามารถ cover ได้อะไรประมาณนี้นะผมแบบคือเราจะยืนคนเดียวแล้วส่วนตัวหน้าและตัวสองเขาจะไปเล่นด้วยกันนะผมเราก็แค่ยืนคอยเซตระเบิดนะผมเพราะงั้นเราก็ต้องเป็นตัวหนึ่งที่ต้องขาแข็งนะครับต้องยืนคนเดียวให้เป็นนะ หัวข้อที่2นะครับผมระเบิดในช่วงต้นเกมเนี่ยต้องพยายามเชื่อมเพื่อนให้ได้นะครับผมเวลาเจอ fight ต้นเกมนะครับในช่วง fight ต้นเกมเนี่ยระเบิดจะเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะครับผมเพราะว่าในช่วง fight ต้นเกมเนี่ยระเบิดจะมี skill ตัวละครที่ป่วนมากๆเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นใบโคด้าหรือว่าครูนะครับผมครูเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมชอบเล่นมากกว่าโคด้าระดับหนึ่งเลยนะครับถึงแม้ว่าครูจะมีความสามารถเปิดตำแหน่งเหมือนโคด้าก็จริงเนี่ยแต่ว่าที่มันดีกว่าโคด้าเลยก็คือเพื่อนสามารถเห็นด้วยได้นะครับผมมันจะทำให้การ call เกมเนี่ยลื่นไหลและก็ง่ายขึ้นนะครับผมเพราะว่าเพื่อนเราก็เห็นตำแหน่งเหมือนกันนะฮะมันจะได้เลือกกันว่าจะปิดตัวไหนก่อนนะครับผมพอจังหวะที่มันปิดได้สักตัวนึงเนี่ยมันจะทำให้เกมมันเล่นง่ายขึ้นนะครับผมในช่วง fight ต้นเกมนะแต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมเล่นเป็นใบนะครับผมเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปนะเพราะว่าช่วงนั้นจะเป็นการแนะนำ skill ตัวละครนะหัวข้อที่3นะผมก็ชื่อตามคลิปเลยต้องเก่งระเบิดนะฮะเพราะบางทีเนี่ยตัว 3 บางทีมเนี่ยก็จะไม่ได้เล่นระเบิดกันนะผมเพราะว่าเล่นระเบิดไม่เก่งนะหรือว่าเล่น M79 ไม่ได้อะไรประมาณนี้แต่ว่าการที่เล่นระเบิดหรือว่า M79 ไม่ได้เนี่ยมันเป็นผลเสียต่อทีมมากขนาดไหน ส่วนตัวผมบอกเลยว่ามันก็ค่อนข้างเยอะครับผมเพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะทำ fight ได้ค่อนข้างดี set fight ได้ค่อนข้างเก่งนะผมเพราะว่าระเบิดเนี่ยมันสามารถไล่ได้ แล้วก็สามารถปิดศัตรูได้เหมือนกันนะป่วนศัตรูในวง fight ได้นะขณะที่ fight กับทีมเราอยู่เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆเลยนะผมเพราะงั้นการที่เราเก่งระเบิดไว้เนี่ยมันเป็นอันดีที่สุดละเราต้องเก่งระเบิดให้ได้นะผมถ้าเราไม่เก่งเราก็ไปฝึกมาให้มันเก่งนะผมไม่ว่าจะเป็น M79 หรือว่าการโยนระเบิด และก็ระเบิดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแกะสลักระเบิดเสมอไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการแกะสลักระเบิดยังไงให้มันดูคุ้มค่านะครับผมในจังหวะที่แบบสถานการณ์มันควรแกะสลักระเบิด แล้วก็ไม่ควรแกะสลักระเบิด สถานการณ์แรกก็คือสถานการณ์ที่ศัตรูกับเราเนี่ยดึง fight กันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการอยู่บนบ้านหรือว่าอยู่ที่โล่งแล้วมันไม่ยอมตีกันสักทีนะครับผมเราก็แค่แกะสลักระเบิดโยนไปได้เลยนะครับผมแต่ผมแนะนำนะว่าอย่าแกะสลักระเบิดเกิน 3 ลูกนะครับผมแนะนำให้แกะสลักระเบิดแค่ลูกเดียวก็พอแล้วก็โยนโยนไปเลยนะครับผมเพราะแค่ลูกเดียวเนี่ยก็ทำให้ศัตรูเนี่ยมัน แตกวงกันได้แล้วนะครับผมและหลังจากลูกนี้ต่อๆไปเนี่ยมันคงไม่รอให้เราแกะสลักระเบิดแล้วโยนมาใส่มันอีกรอบแน่นอนนะและสถานการณ์ที่ไม่ควรแกะสลักระเบิดเนี่ยก็คือสถานการณ์ที่เราเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับผมที่ศัตรูเขาดันมาอะไรประมาณนี้นะผมแนะนำอย่าแกะสลักระเบิดนะผมแนะนำให้โยนระเบิดดักไว้ดีกว่านะผมแล้วก็ไม่ต้องแกะสลักระเบิดเลยอาจจะแกะสักเก็บเสี้ยววิหรือแบบ1วิอย่างเงี้ยเราก็โยนไปก็ได้นะครับผมแต่แนะนำให้โยนไปเลยนะผมโยนโซนพื้นที่ไว้เวลาศัตรูมันจะดันเข้ามาเนี่ยมันจะโดนระเบิดเราก่อนนะไม่ก็ถ้ามันฉลาดหน่อยเนี่ยมันจะไม่เดินเข้ามานะผมเพราะงั้นเนี่ยไอ้จุดตรงนี้แหละมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยมันเสียในการแบบเสียจังหวะในการบุกไปนะผมก็คือ break fight มันนั่นเองแต่เหตุการณ์ที่ผมพูดไปตะกี้เนี่ยมันคือเหตุการณ์ที่เราเป็นฝ่ายตั้งรับแล้วก็เสียเปรียบนะผมเราแบบเลือกที่จะไม่ดันสวนอะไรประมาณเนี้ยเราก็ต้องโยนระเบิดโซนไปเรื่องธรรมดานะแต่ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจในฝีมือเรามีของพอเล่นอยู่แต่ว่าศัตรูมันดันมาเนี่ยแล้วพอเราจะดันสวนเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนเรามาดันสวนไปเนี่ยเราสามารถยืนแกะสลักระเบิดได้เลยนะผมแต่ว่าผมไม่แนะนำให้แกะนานนะผมแล้วก็ไม่แนะนำให้แกะหลายๆลูกนะผมแนะนำให้แกะแค่ลูกเดียวแล้วก็โยนโยนไปเลยนะเราก็โยนโยนไม่จำเป็นต้องโซนขนาดนั้นก็ได้นะผมก็คือโยนอัดตัวมันไปเลยนะผมโยนใส่มันไปเลยนะครับแค่ชัวร์ๆแบบตั้งใจว่าให้มันโดนก็พออาจจะแกะสลักระเบิดสักลูกนึงแล้วก็โยนไปโซนพื้นที่หรือว่าโยนให้มันโดนทุกตัวแบบหลายๆตัวตรงนั้นก็ได้นะผมเราแค่ต้องโยนให้เป็นนะหัวข้อที่4เนี่ยผมเล่น M79 ให้เป็นผมบอกเลยนะว่าเจ้าปืนนี้เนี่ยเป็นปืนที่เกรียนและโกงที่สุดในตำแหน่งนี้แหละผมบอกเลยถ้าเกิดว่ามือระเบิดคนไหนเนี่ยยังเล่นปืนนี้ไม่เป็นเนี่ยผมแนะนำให้ไปฝึกมานะครับผมมันเป็นปืนที่โกงจริงๆนะคนดูถ้าเกิดว่าคนดูเล่นเป็นนะครับเจ้าปืนนี้เนี่ยเป็นปืนยอดฮิตสำหรับระเบิดเลยนะผมเพราะงั้นก็ต้องไปฝึกกันมานะเป็นปืนที่ทำความเสียหายวงกว้างแล้วก็ damage ค่อนข้างมหาศาลนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยเราต้องถือเกราะสีไปเล่นด้วยนะครับผมไอ้ปืนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไปยัดในบ้านแบบสมมติถ้าเห็นสัก4ตัวมึงเดินเข้าไปมึงเอา M79 หยอดใส่ตรงนั้นอ่ะแบบไม่ก็ไปพีชีพเลยนะผมน้องก็แค่ยืนเดินเข้าไปแล้วก็ยัดเลยนะผมบางทีเราอาจจะไม่ตายก็ได้นะเพราะว่าเรามีเกราะสีนะผมงั้นผมจะมาแนะนำวิธีการหยอด M79 ยังไงให้มันโดนแน่ๆนะผมอ่ะอันดับที่1เลยก็คือผมอยากให้ยัดเข้าไปในบ้านนะผมบ้านนี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะผมกับการเล่นระเบิดนะคือจะเป็นอะไรที่โคตรหอมหวานเลยนะฮะและก็อีกวิธีหนึ่งนะครับที่มันดูยากๆหน่อยก็คือการยิงข้าง ice wall นะผมเวลาเราเล่น M79 แบบเป็นตำแหน่งชาร์จอะแบบไปชาร์จด้วยอะไรเงี้ยวิธีการเล่น M79 แบบประมาณนั้นเนี่ยก็แนะนำให้ยิงข้าง ice wall นะผมจังหวะที่แบบปาดซ้ายปาดขวาเนี่ยเราเห็นแบบข้าง ice wall เหมือนแบบศัตรูจะวิ่งมาแล้วรอยิงดักไว้เลยนะผมแต่ว่าต้องเอาเลย ice wall ไปนิดนึงนะมันจะได้โดนเต็มๆนะครับอีกวิธีนึงก็คือการยิงอัดกำแพงนะผมอ้าวยิงอัดกำแพงแล้วมันจะทำให้ศัตรูตายได้ยังไงอ่ะถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ในแถวกำแพงอะฮะก็ว่าถ้าเกิดว่ายังไงดีสมมติเล่นกันในบ้านอะไรเงี้ยเล่นกันในบ้านหรือนอกบ้านเนี่ยถ้าศัตรูอยู่หลังกำแพงหรือว่าอยู่หน้ากำแพงอ่ะแล้วเราสามารถเห็นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องยิงตรงตีนมันก็ได้นะเรายิงแค่แบบเลยหัวไปหน่อยแล้วก็ไปโดนกำแพงข้างหลังมันแค่นั้นมันก็โดน damage ไปแล้วนะครับผมหรืออีกวิธีหนึ่งก็แบบอาจจะไม่มีทางเลือกหรือแบบเราสามารถตั้งใจไปทำอย่างนั้นก็ได้นะผมก็คือการพีชีพนะก็คือแบบไปยัดแล้วก็โดนทั้ง damage 19เราแล้วก็ให้มันโดนตัวมันด้วยนะครับผมคืออย่างนี้เว้ยคือ damage อะ damage ที่โดนตัวเราจะน้อยกว่า damage ที่มันได้รับมากกว่าเรานะผมเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามี skill ระเบิดเนี่ยเราสามารถทำ damage ใส่ศัตรูได้มากกว่าตัวของเราเองนะผมเพราะว่า skill ระเบิดเนี่ยมันจะไม่มีผลกับตัวเราเองนะหรือมีอีกวิธีหนึ่งครับผมที่คน สมัยนี้เขาไม่ค่อยยอดฮิตกันแล้วนะผมก็คือการยิง M79 ขึ้นฟ้านั่นเองคืออย่างนี้คือยิง M79 ขึ้นฟ้าคือหันหน้าจอขึ้นในสุดแล้วก็ยิง M79 ไว้ข้างบนไปเลยนะครับผมคือจังหวะนั้นเนี่ยเหมาะกับการที่ว่าเราเล่นในที่โล่งฮะเล่นในที่โล่งแล้วก็เล่นแบบม้วนใน ice wall กันซะส่วนใหญ่นะก็คือเรายิงขึ้นฟ้าไปเลยนะผมยิงขึ้นฟ้ายิงขึ้นฟ้าแบบสัก 3-4 นัดนะครับผมถ้าเกิดว่ามันแบบเหลือตี้สุดท้ายหรืออาจจะเป็นแบบอ่ะหรืออาจจะเป็นการ fight 4ต่อ4แล้วมาเนี่ยเรายิงขึ้นฟ้างั้นเนี่ยเวลาในวง fight เนี่ยศัตรูมันวิ่งเพี้ยนพ่านอยู่แล้วมันไม่รู้หรอกว่า M79 จะโดดลงตรงไหนนะครับเพราะงั้นเนี่ยการยิงขึ้นฟ้าเนี่ยก็ไม่ใช่ทางเลือกที่มันแย่เสมอไปนะเออก็ลองไปหาเล่นกันได้นะครับนี่ก็อยู่ในช่วงแนะนำ skill นะครับผมอ่ะ skill แรกก็จะเป็นskill นี้เลยนะครับจะเป็นคูโจเซฟแล้วก็อันวาโลพร้อมกับโมโคนะครับผมแล้วก็ลิงบาระเบิดไกลนะครับผมพื้นฐานเลยนะเซตนี้ก็จะเป็นทางแนวเปิดจุดนั่นแหละเออเปิดจุดนั่นแหละระเบิดก็มีโมโคมาด้วยก็โอเคนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอย่างที่ผมเคยว่าไปนะว่าไอ้คูเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่มีความสามารถที่สามารถทำให้เพื่อนเราเห็นตำแหน่งด้วยนะผมเป็นตำแหน่งเห็นในแผนที่นะก็จะแบบเหมือนก็ทำเพื่อทีมนั่นแหละก็โอเคอยู่ skill นี้ก็ลองไปเล่นกันได้นะผมมีประโยชน์นะเอาตรง skill ต่อมาก็คือเซต skill นี้เลยนะผมก็จะเป็นใบชิโร่แล้วก็อันวาโลแล้วก็พร้อมกับโมโคนะผมเซตนี้จะเป็นการแบบแนวตัดใบซะมากไอ้ตัดโจเซฟซะมากกว่านะผมเอามาเล่นคู่กับใบนะเออมันก็เลยแบบเป็นเซต skill ตัวละครที่ใบแบบไม่โดนโจเซฟอะก็มีโอกาสติดประมาณ 50-60%เลยนะผมก็ค่อนข้างดีนะเซต skill นี้ก็เอาไว้ตัดโจเซฟได้ค่อนข้างดีนะเซต skill นี้ก็ทำเพื่อทีมเหมือนกันเหมือนเดิมนะผมว่ามันจะเห็น mark ทั้ง mark ม่วง mark เขียวนะผมจะเห็นเต็มไปหมดเลยนะมีประโยชน์มากนะผมสำหรับเซตนี้นะเซตต่อมาก็จะเป็นเซตนี้นะผมเป็นโคด้าแล้วก็ฮายาโตะมีอันวาโลด้วยแล้วก็โมโคเหมือนเดิมเลยนะครับเซตนี้เนี่ยเป็นแนวที่แบบว่าเล่นชาร์จได้ค่อนข้างดีนะผมเป็นแนววิ่งยัดอะไรวันนี้แบบวิ่งยัดวิ่งใส่วิ่งโซนวิ่งนู่นวิ่งนี่นะผมสามารถเคาน์เตอร์สามารถยิงได้แรงนะผมก็คือแบบมัน combo กับโคด้าได้นะมันเอาไปเล่นกับโคด้าได้เพราะว่ามันเห็นตำแหน่งแล้วก็สามารถยิงปาดปาดปาดได้นะผม M79 ก็เล่นกับไอ้ skill นี้ค่อนข้างดีนะฮายาโตะเนี่ยมันเพิ่มค่าเจาะเกราะให้ M79 ด้วยนะผมเวลายิงนะมันก็จะยิงแรงขึ้นอะไรประมาณนี้สรุปแล้วนะผมทุก skill ที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันก็คือทำเพื่อทีมล้วนๆเลยนะหลังจากนี้ก็จะเป็นตำแหน่ง snipe แล้วนะผมใครที่รออยู่ก็สามารถรอได้นะผมอาจจะลงให้พรุ่งนี้นะ